การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมือเท้าปากค่ะ 1. แยกตัวพักอยู่บ้าน หยุดเรียนจนกว่าผื่นหรือตุ่มหนองจะหายดีประมาณ 7-10 วัน 2. รักษาความสะอาดบริเวณที่มีผื่นหรือตุ่มหนอง ห้ามเกา 3. เช็ดตัวและทานยาลดไข้ตามที่แพทย์สั่ง 4. ใช้ผ้าหรือกระดาษเช็ดหน้า ปิดปาก ปิดจมูกขณะไอจาม 5. ทานอาหารอ่อน ย่อยง่าย ไม่รสจัด 6. แยกภาชนะดื่มน้ำและรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น 7. อาบน้ำด้วยสบู่อ่อนเพื่อลดการระคายเคือง 8. พักผ่อนให้เพียงพอ 9. รักษาความสะอาดร่างกายและสิ่งแวดล้อมทุกครั้งที่ขับถ่าย 10. หลีกเลี่ยงไปสถานที่ชุมชนแออัดหรือศูนย์การค้า 11. หยุดใช้เครื่องปรับอากาศ เปิดประตู เปิดหน้าต่าง ให้แสงสว่างเพียงพอทั่วถึง 12. มาตรวจตามนัด หรือหากมีอาการผิดปกติให้รีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ